เปิดตัวด้วยบรรยากาศแสนอบอุ่นค่ะสำหรับมิว นิษฐาคุณแม่คนสวยมากความสามารถกับบทบาทใหม่ ผู้ก่อตั้งบริษัทมิวทริโกจำกัด และผู้ร่วมคิดค้นมูทริโกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงหัวปลีพลัส มัลติวิตามิน ตัวช่วยบำรุงคุณแม่หลังคลอด ช่วยเพิ่มน้ำนม รวมสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ เสริมพัฒนาการของลูกน้อย และเสริมความมั่นใจให้กับคุณแม่ยุคใหม่ ภายใต้แนวคิดทำด้วยใจให้ลูกด้วยความรัก พร้อมผนึกกำลังทีมผู้บริหารบริษัท ดับเบิลยู แอล สามสามสาม จำกัด ซึ่งจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมูทริโก เกิดจากตอนที่ยังเป็นคุณแม่มือใหม่คลอดลูกสาวคนแรก น้องมาริน คูหาเปรมกิจ เริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำนมทั้งเครียดและกังวลใจ และอยากเป็นแม่ที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกน้อย ดังนั้นจึงได้นำประสบการณ์ที่มีบวกกับความรู้ที่ได้รับจากคุณหมอมาร่วมกันคิดค้นผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิดทำด้วยใจให้ลูกด้วยความรักค่ะโดยสามารถพบกับผลิตภัณฑ์มูทริโก ตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณแม่ยุคใหม่ได้แล้ววันนี้ทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ฝากขอฝากมูทริโกด้วยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่ละกัน ก็เป็นเรื่องของน้ำนม ตัวมูทริโกนี่ก็จะเป็นเป็นผงหัวปลีสกัดนะคะ เข้มข้นเลย แล้วก็มีขิง มีลูกซัด แล้วก็มีวิตามินต่างๆ สิบสาม ชนิดนะคะ ซึ่งก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดในการช่วยบำรุง แล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพ เพิ่มปริมาณของน้ำนมด้วยค่ะ
ร้อนเผา
อ๋อ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้โมใช้ขิง ก็คือแบบใช้ขิงดำขิงทอง ซึ่งเป็นแบบราชาราชินีของขิงเลย คือมันจะมีความเผ็ดร้อนมากกว่าขิงปกติแบบถึง สาม เท่า แล้วเรื่องของแบบสรรพคุณทางยาอะไรเงี้ย เขาจะมีมากกว่าขิงปกติถึง ห้า เท่า ราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ว่าเราเอามาใส่ในตัวมูทริโกอันนี้ค่ะ แล้วก็มูทริโกแบบซองหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็คือแบบมี มีค่าเท่ากับ เอ่อ ผงหัวปลีสองลูกเลย สกัดมาแบบ
ช่วยยังไงอะ
คือ คือในซองหนึ่งอัดแน่นมากๆ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวก เอ่อ หัวปลี พวกขิง พวกลูกซัด อะไรเงี้ย ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นกับการบำรุงน้ำนมแม่ คือแม่ๆหลายๆท่านน่าจะรู้ดี คืออย่างตัวโมเองอะ ก่อนหน้านี้ตอนท้องน้องมารินค่ะ ก็คือจะต้องกินอาหารเหล่านี้
หลาย ๆ อย่าง
พวก พวกอะไรนะ เอ่อ
ปรี
ใช่ แกงเลียงแกงเลียง
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ผัดขิง
อือ
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินวนอยู่เนี่ย สองสาม เมนูเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะมี มันจะมีอะไรที่มันแบบ
จบครบ
จบครบง่ายกว่านี้ได้ไหม อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นก็ทานจนแบบไม่ไหวแล้วอะ ก็เลยได้คิดค้นแบบเหมือนไปคุยกับไปคุยกับเอ่อนักโภชนาการแล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ ในการช่วยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาให้หน่อยได้ไหม อะไรก็ได้ที่แบบว่าให้ให้ให้คุณแม่เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นเรื่องของน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างตัวโมเองรู้สึกว่าเรื่องน้ำนมมันเป็นเรื่อง big เป็น big deal มากสำหรับแม่มือใหม่ ในการที่จะต้องรับมือเรื่องของแบบน้ำนม น้ำนมไม่พอ หรือว่าการจะต้องปั๊มนมทุกสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันมันมันค่อนข้างจะสำหรับตัวโมมันมันแอบ suffer นิดนึงเหมือนกันโมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันมีอะไรที่มันมาตอบโจทย์ตรงเนี้ยทำให้ตรงเนี้ยมันง่ายขึ้นแล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้น แม่จะได้มีเวลาไปเลี้ยงดูลูกได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนมประสบการณ์ล้วนค่ะ
คุณแม่ลูกสอง
ใช่ <laughs> ก็คือก็คือได้ได้มาจากลูกเนี่ยแหละค่ะ ลูกก็เหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน inspire หรอในการที่
แรงบันดาลใจ
ให้เราอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อันเนี้ยขึ้นมาจากน้องมารินคนแรกเพื่อที่จะเอามาช่วยในการมีน้ำนมเยอะๆให้กับลูกคนที่สองก็คือน้องมาคินค่ะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้กับทางตัวแทนนะคะ หรือว่าลองเข้าไปดูในเอ่อ Instagram ของ มูทริโก ก็ได้ค่ะ